อันนี้ของเบาลาเอง ผัด เผ็ดผู้นำ <laughs> มันเป็นเท้าหน้าเลยเรียกผู้นำมัน นะ ก็อย่าถือสาพี่น้องมันก็เป็นมุกเล่นๆอย่าซีเรียสมัน ใช่ไหม ทุกอย่างเราเป็นอาหาร อีสานบ้านเฮานี่ซัดไอ้เบิร์ดล่ะพี่น้อง โอ้ ขอกินเจ้าหน่อยได้พี่น้องนะ มันนี่ขอประทานโทษเดี๋ยวไม่ได้นั่งก็สาดเพราะว่า จริงๆผมชอบนั่งเสื่อพี่น้องชอบนั่งแบบนั่ง โต๊ะนี่ ผมบอกเลยเดี๋ยวขอชิมดูก่อน มันเป็นแค่ประดับบารมีผมเฉยๆแหละ ผมชอบนั่งศาสตร์แบบคน คือเราเป็นลูกอีสานด้วยกันนะพี่น้องนะลูกอีสานเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง ผมไม่ซีเรียส นั่ง
โอเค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 
ไม่คุณลิลลี่เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยว กินคือเขาบอกก๋วยเตี๋ยวของลิลลี่เนี่ยก็คือมาม่าครับมาม่า
ป๋ากินอะไรมา
ลวก มาม่าต้ม ไปกินข้าวคะ กินข้าวต้มอะไรวะ แกงหน่อไม้ใส่ผักขาเอ้ยใส่ อะไรวะ ใส่ชะอม
ใส่ลูกอม ลูกอม
ชะอม
ไม่ใช่ ฟังพูดเนี่ยลูกอมไม่ใช่
ชะ ไม่ชะอมชะอมนี่มันคือผักไงลูก
ป๊า
ชะอมมันคือผัก ลูกอมมันคือขนมใช่ไหมคะ รู้เรื่องอะไร
วันนี้ใส่กางเกงอะไรอ่ะ
ยอดเลย
อาชีค่ะ
ลี่ไหม ลี่สวัสดีผู้ชมยัง
พี่จี้หมา
ไม่ใช่สวัสดียัง
หมาดีค่ะ
ไม่อยู่กับป๋าแล้วอย่าออกกล้องบอกว่า
พูดได้ยังไงเลย
อย่าไปเท้าคางเขาห้ามเท้าคาง
สวัสดีค่ะวันนี้มาเรากินข้าวค่ะ
บอกเอาผู้ชมเนี่ย
ผู้ชมถ้าจริงกินข้าวกับป่าไหม
แนะนำอาหารดิ แนะนำอาหารว่าป๋ากินข้าวกับอะไร เอาไปแล้ว ครับก็
คุณแม่เหรอคะ
เนี่ยเซ็งแมงวันมากเลย
คุณแม่
พูดอะไรเครียดกับแมงวันนี่แหละ
กับใคร
แม่งทั้งตลาดเลยพี่ทั้งตลาดเลยอ่ะ โอ้มันตับ จับทุกคนโต๊ะทุกโอ้โห ผมในตู้เย็นผมแทบไม่กล้าเปิดอ่ะ มันเข้ามาปุ๊บปุ๊บเลย ผมขายของดีผมไม่ได้ว่าแบบ คือบอกตรงๆว่า
ไปค่ะ
ถึงแม้บางส่วนผมก้อนแต่ว่า เรื่องอาหารผมสะอาดนะครับ ผมพิจารณาแล้ว
เดี๋ยวชมพู่ไปบอกคุณยายกับมาลินก่อน
ร้านผมเนี่ยบอกตรงเลยว่า เราปิดมีตู้ใส่นะครับแต่ตลาดโอ้โหแมงวันเต็มต้มบึ้งเลยเต็มเปียกเลย แล้วบางคนเขาไม่ปัดอ่ะพี่น้องไม่ปัดอ่ะ มันวิ่งแมวมันก็ทุบบางที่ปั๊บปืดปืดปืดเลยนี่เหรอ บางขี้มันแหละไข่มันแหละโอ้โห กินไม่ได้ ไม่ต้องพูดเลยว่ะให้เดี๋ยว น่ะ ผัดหอยเยี่ยวม้าเนี่ยสุดยอดเลย มันนี่สุดยอด เอาเรื่องกัน มันจะกินอย่างเงี้ยตัวโอ้ ถ้ากินแล้วมันไม่อยากกินอย่างนี้ไง เนี่ยอร่อย อร่อย ดีมาก โอ้ร้อนชิบหาย ต้องเปิดแอร์นอน เศรษฐกิจแย่พี่น้องเอ้ย อะไรฮะ ตายใหญ่ โดนตายเหรอ
ถ้าดูในตา อย่างนี้
พูดฉันว่าดวงตาใครวะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคนะ พอแล้ว
อ่ะหนู ไปขึ้นบ้านไป
เดี๋ยวหมอจะวินิจฉัยอีกแหละ
ถือดีๆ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 แล้วหก ร้อนด้วย
พอดีนี่เก็บชนกล้องนะ กล้องนึง โอ้เหงื่อแตกพี่น้อง โคตรร้อนเลยอ่ะ หรือว่ากับข้าวผมร้อนวะ เนี่ยอร่อย แต่นี่ก็อร่อยเหมือนกันพี่น้อง เพราะว่า มันมาตัดกันไงมันตัดกันนะ เนี่ยไอ้อะไรนะแกงเปิดแกงอะไรนะ แกงเปิดหรือแกงอะไรเนี่ย โคตรอร่อย แต่เรากินถ้ากินอาหารนะกินอะไรอย่างปั๊บมันปากเสียไปเลย ปากมันจะเปลี่ยนไปเพราะว่าถ้ากินนี่ก็กินไปเลยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย โอ้เดือดร้อน เดือดร้อนเลย อากาศร้อนพี่น้องเหงื่อแตกปึ๊กเลย กี่ทีเหรอ โอ้พี่น้องมากไปแล้วมั้ง เดี๋ยว เดี๋ยวหมอขอต่อพี่น้องนะเพราะว่า คลิปมันยาวไปแล้วก็อย่างคือ บ่าวราชเดี๋ยวบ่าวราชจะพูดมากเกินไปนะครับแล้วก็ คือถ้าทอล์กโชว์เนี่ยบ่าวราชสุดยอดเลย อีสานนะอีสานนะไม่เกี่ยวคนอื่นไม่เกี่ยวเขาหรอก ทับใจไม่ได้ ทอล์กโชว์ได้ ถึงไม่กินก็พูดทอล์กโชว์ได้นะพี่น้องนะ ก็โอเคนะพี่น้องนะ ขอบคุณครับโยคลิปนี่คือ อาหารพิเศษเรา เขาเรียกอะไรต้ม ไอ้แกงหน่อไม้ใส่ชะอม แต่บ้านผมอาจจะ แกงอะไร จริงๆมันอาจจะคล้ายๆส้มไอ้นะ แกงเปิดเนาะแกงเปิดเนาะผมว่าแกงเปิดแหละ แต่มันไม่นัว อันนี้ก็โอเคไม่ต้องหรอกโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยทุกอย่าง แต่ว่าการกินแต่ละครั้งเนาะพี่น้องต้องคิดเมนูด้วย เห็นตลาดไปอยากไปซื้อเลยของกินเลยพี่น้องโอ้โหแม่งวันแม่งตอมแย่งแย่งโอ้โหแย่งแย่งแย่งโอ้โห คือเมื่อวานเนี่ยซื้อมาโอ้โห ทำกินปั๊บ ก็อร่อยนะพี่น้องอร่อยมากเลย แต่ว่าโอ้โห10 นาทีไอ้หลังกินข้าวเสร็จปั๊บ10 นาทีแม่ง ปูดปูดปูดโอ้โหอะไรวะตีหนึ่งตีสองก็ปูดปูดตีสามตีก็ปูดปูดโอ้โห หมดสภาพเลย เราก็เลยว่าโอ้โห มันเราไม่โทษแม่ค้าพี่น้องเพราะว่าบางทีแม่ค้าเขาเหนื่อยปัดทั้งวันปัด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  เหนื่อยแล้วอ่ะบางทีหยุดอ่ะ แต่ว่าบางวันไปปั๊บมันจับมันก็หยอดหยอดไอ้นั่นหยอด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 ไปเองหยอดไปเองอ่ะหยอดหยอดอย่างเงี้ย โอ้ เออ เข้าใจนะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณมากครับที่ชมคลิปสวัสดีครับ